สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
พ่อแม่ใช่ครับวันนี้ผมรถเสียกลางทางผมก็เลยมีโอกาสได้มาเจอกับน้องคนนี้และเจอพ่อของน้องที่กำลังเป็นผู้ป่วยติดเตียง
น้องขออนุญาตถามชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟย์ครับพี่ปีนี้เพิ่งสิบแปดพี่
ทำงานคนเดียวเลี้ยงครอบครัวเลยเหรอ
ใช่พี่
อยู่กับใครมั้ง
เด็กคนหนึ่งที่ต้องออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงดูพ่อแม่ใช่ครับวันนี้ผมรถเสียกลางทางผมก็เลยมีโอกาสได้มาเจอกับน้องคนนี้และเจอพ่อของน้องที่กำลังเป็นผู้ป่วยติดเตียง
น้องขออนุญาตถามชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟย์ครับพี่ปีนี้เพิ่งสิบแปดพี่
ทำงานคนเดียวเลี้ยงครอบครัวเลยเหรอ
ใช่พี่
อยู่กับใครมั่งเนี่ย
อยู่กับพ่อแม่แล้วก็ยายครับ
แล้วคุณพ่อเป็นอะไรนี้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงพี่
แล้วคุณพ่อป่วยมากี่ปีฮะตอนนี้
สามปีสี่ปีแล้ว
สามปีแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยตอนนี้ได้เรียนไหม
ไม่ได้เรียนพี่ออกมาตอนมสาม
นั่นแหละครับน้องต้องออกมาตอนม สาม เพื่อมาเลี้ยงดูพ่อแม่น้องเก่งมากที่มีความสามารถในการซ่อมรถเลยมีรายได้และเป็นเสาหลักให้ครอบครัวส่วนแม่ของน้องก็ขายอาหารตามสั่งอยู่บ้านระหว่างที่น้องกำลังซ่อมผมก็มีแผนจะเซอร์ไพรส์น้องด้วยนะครับระหว่างที่รอน้องซ่อมเสร็จผมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องได้ไหมครับ
โอเคเสร็จแล้วเหรออันนี้ เออจากร้อยเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบเดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อยโอเคไหม
โอ้พี่
เดี๋ยวถ้าไปกอดพ่อเดี๋ยวพี่ให้อีกห้าร้อย โอเค โอเคน้องร้านอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ศรีนครินทร์ซอยเก้าครับ
เป็นแรงใจให้น้องด้วยทุกคน
แล้วก็ฝากติดตามช่องพี่บิวกันด้วยนะครับ
สุดยอด
ครับพี่
โอเคสู้ๆครับน้องบ๊ายบาย
เด็กคนหนึ่งที่ต้องออกจากโรงเรียนมาเลี้ยงดูพ่อแม่ใช่ครับวันนี้ผมรถเสียกลางทางผมก็เลยมีโอกาสได้มาเจอกับน้องคนนี้และเจอพ่อของน้องที่กำลังเป็นผู้ป่วยติดเตียง
น้องขออนุญาตถามชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟย์ครับพี่ปีนี้เพิ่งสิบแปดพี่
ทำงานคนเดียวเลี้ยงครอบครัวเลยเหรอ
ใช่พี่
อยู่กับใครมั่งเนี่ย
อยู่กับพ่อแม่แล้วก็ยายครับ
แล้วคุณพ่อเป็นอะไรนี้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงพี่
แล้วคุณพ่อป่วยมากี่ปีฮะตอนนี้
สามปีสี่ปีแล้ว
สามปีแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยตอนนี้ได้เรียนไหม
ไม่ได้เรียนพี่ออกมาตอนมสาม
นั่นแหละครับน้องต้องออกมาตอนม สาม เพื่อมาเลี้ยงดูพ่อแม่น้องเก่งมากที่มีความสามารถในการซ่อมรถเลยมีรายได้และเป็นเสาหลักให้ครอบครัวส่วนแม่ของน้องก็ขายอาหารตามสั่งอยู่บ้านระหว่างที่น้องกำลังซ่อมผมก็มีแผนจะเซอร์ไพรส์น้องด้วยนะครับระหว่างที่รอน้องซ่อมเสร็จผมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องได้ไหมครับ
โอเคเสร็จแล้วเหรออันนี้ เออจากร้อยเท่าไหร่นะร้อยสี่สิบเดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อยโอเคไหม
โอ้พี่
เดี๋ยวถ้าไปกอดพ่อเดี๋ยวพี่ให้อีกห้าร้อย โอเค โอเคน้องร้านอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ศรีนครินทร์ซอยเก้าครับ
เป็นแรงใจให้น้องด้วยทุกคน
แล้วก็ฝากติดตามช่องพี่บิวกันด้วยนะครับ
สุดยอด
ครับพี่
โอเคสู้ๆครับน้องบ๊ายบาย